คิสกิจัง คือครูอยากจะขออะไรเธออย่างหนึ่งน่ะ
どうかしたのか、先生。
เธอจะว่าอะไรไหมถ้าครูอยากจะขอเลียเธอหน่อย เอาละครับผม สวัสดีเหล่าผู้ชมที่โคตรจะคาวาอี้และแฮนซัมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Fubukimaru กับรายการที่สุดแสนจะเค็มปี ทุกวันไหนเวลาไหนก็เรื่องของผมกับรายการเกิดมาเกลือเอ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 ือ ครับผม สำหรับเกิดมาเกลือ EP ที่ 24 นี้ เราก็อยู่กับเกม Blue Archive กันอีกแล้ว หลังจากที่ผมแทบหมดตัวตอนกดหา DJ ซาริผมก็ได้บอกกับทุกคนในเกิดมาเกลือ EP ที่ 23 ว่าจะพักฟื้นตัวฟาร์มเพชรรอตู้คิสกิกับเรโจ และแล้ววันนี้มันก็มาถึงจนได้ ท่านประมุขของแก๊งมังกรดำ สภานักเรียนแห่งโรงเรียนซานหายจิง Ryuuge Kisaki และคุณผู้จัดการประจำย่านการค้าเทพเต่าดำ Kayama Reijo ได้เข้ามาในตู้กาชาให้เรากดหากันเป็นที่เรียบร้อย ส่วนสาเหตุที่ผมอยากเปิดหาก็ นั่นดิ อะไรวะ คือมันก็ไม่ใช่ว่าบอกไม่ได้นะ แต่ว่ามันค่อนข้างบอกยากนิดหนึ่ง มันไม่ใช่ที่ว่าเราจะพูดแค่ 2-3 คำหรือว่าแค่ 2-3 ประโยคแล้วก็จบไปไง นั่นดิ อะไรวะ นึกไม่ออก เอาเป็นว่าช่างมันละกัน โอเค ไม่เสวนาเยอะละ เพราะเราจะปล่อยให้คนดูรอลุ้นนานจนแข็งไม่ได้ เราก็วาร์ปไปที่หน้าตู้กาชากันเลยดีกว่าว้าวว้าวว้าว โอเค อยู่หน้าตู้กาชากันไปที่เรียบร้อยละ ผมมีเพชรอยู่ 19,011 เพชร กับตั๋วเปิด 10 โรที่ได้จากแกนเรดบอส 2 ใบ เริ่มจากคิสกิก่อนเลยอันดับแรก ถ้าเปิดได้แล้วเพชรยังเหลืออยู่ก็จะจัดเลโจต่อป่ะ สมหวังหรือสาหัส ลูบหัวพระนาคสัก3ทีแล้วไปทำนายกัน 10 โรแรก ไหนมาดูดิ รุ้งเปล่ารุ้งเปล่า โอ้โห ไม่รู้ไอสัตว์เอ้ย เลิกคุย เย้ย เป็นกูอีกแล้วเหงากูอีกแล้วเซ็นเฮียแล้วได้อีกแล้ว นี่ไงติดแล้วติดแล้วเซ็นมั่วแม่งเลยเฮีย แหงจัดเลยเฮีย กูจะรั่ว
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
ยังไม่ได้ว่ะ มา โรที่ 20เอียงละตัวฟรี โอ้หนังหมา
夢かと思った。今この瞬間。
ไป เข้าเนื้อละ
こんにちは、先生。これからよろしくね。
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเรียกว่าพูดจบแล้วไป ลื่นละลื่นละไหลลื่นแล้ว ไหลลื่นยิ่งกับจรวดละ ไอ้เหี้ยแต่ก็เกลือเหมือนเดิมสาดฟ้าเก้าท้องหนึ่งอีกโอ้
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
โหอาสนะ3ตัวไอ้เหี้ย เหลือจะเชื่อไป40ไม่ออก
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
50ครับ50โอ้มากอดเน็ต50ยังไม่ออกเลย
私が来てもよかったんでしょうか。
60
邪魔だと思いましたら、いつでもおっしゃってください。
ไม่ออก
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬小玉。
70
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
บ้าไปแล้ว
説明や解説が必要なら、私に任せてください。
80ไอ้เหี้ยอ๋อให้กูเหอะ ลึกเกิน ต้องอย่างนี้ K S K เปรี้ยง อู้โหลแรกด้วยเฮีย ชืบ ไม่ใช่
あ、先生、仕事前に一杯どうかな？お酒じゃないから安心して。
พ่อตาย ไอ้เฮีย ออกลึกพอทนออกลึกและหลุดเลทด้วยพอเลยสัตว์
小さいからってなめないで。将来性はものすごいんだから。
ไป90เวียนรั่วเลย เฮ้
奥空彩音です。ただいまより先生の支援を担当します。
100 100นะไอสัตว์ ถึงจ่อให้กูไหม เออ K S K อุ้ยโหลที่5เว้ย
説明や解説が必要
ปึ๊บ
なら私に任せてください。
เอา ไอ้เหี้ยมึงออยกูตัวเดียวไม่พออีกเหรอ ไอ้เหี้ยเดี๋ยว อันนี้มึงแกงกูไปเดี๋ยวโอ้ GM ไอ้เหี้ย GM ใช้โปรกับผมเปล่า GM เมื่อกี้ก็ออกชิกุเล่ไหมผมตัวหนึ่งรอบนี้ก็ออกผมอีกตัวหนึ่งโอ้โหอะไรวะเนี่ย กูอยากได้หรือเปล่ามึงถามกูสักคำไหมโอ้ย110ไอ้เหี้ยมันจะเกินไปละ
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
120ไอ้เหี้ยค้างอีก โอ้ โอ้ my god Oh my goodness
説明や解説が必要なら私に任せてください。
ไป130โว้ย ไปให้สุดแล้วหยุดที่200ไอ้เหี้ยไม่ถึง200ด้วยเพชรกูมีไม่ถึง ฟ้า9ทอง1
私が来てもよかったんでしょうか。
140เว้ย
邪魔だと思いましたら、いつでもおっしゃってください。
หมาเหอะไอ้เหี้ยออกให้กูสักทีดิเฮ้ยเอสไม่เป็นเอสเว้ยชิบหายละ อยู่ที่ จากกลางใจแล้ว
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ปึ๊บ เฮ้ยตัวใหม่ ตัวใหม่ไอ้เหี้ยใครวะ ใช่ป่าวะเฮ้ย
仙外郷高級中学校源流門の門主 Ryuuge Kisaki じゃ。わらわの力が必要かの？
สวย ต้องอย่างงี้เอ้ยรอบนี้ไม่ใจกลางความเจ็บปวดด้วย <laughs> ดีดีดีโลเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยไปดูดิ โลที่133โอเค ไปกด Reijo กันต่อเลยยังเหลือเพชรอยู่ โอเคเหลือเพชรอยู่ 4,611 มากด Reijo กันต่อเลยไปให้สุดแล้วหยุดที่เท่าไหร่ไม่รู้ไปสมหวังหรือสาหัส ปึ๊บ150ถ้าออก150นี่จะฮามากเลยนะ ไปเซนโอ้เซนไม่ตีอีกแหละ เล่นกูอีกแล้ว ฝาเก้าทองหนึ่งไอ้เหี้ย
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
160ไม่ออก ปึ๊บปึ๊บ
浦和花子です。これからいろいろとよろしくお願いしますね。
170
はい、それはもういろいろと。
น่าจะได้แค่170นี่ละมั้ง ได้นี่แหละ10โลสุดท้ายแล้วปะ สมหวังหรือสาหัส ลุงแตก R J ปึ๊บ ออกเหอะถือว่ากูขอ ออกเหอะถือว่ากูขอ
最高のご奉仕をお約束し、ご主人様へのご挨拶といたします。
ลุยปึ๊บ คลิปเลย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยกูจะเอา Reijo ออกมาอีกตัวทำไม ออกมาอีกตัวก็ได้วะ ช่างมันแล้วกัน โอเคน่าจะหมดเพชรแล้วกดต่อไม่ได้แล้วขาดอีก200ไปหน้าสรุปผลกันเลยดีกว่าครับ โอเคผลสรุปของเกิดมาเกลือ EP นี้ได้มาละ Kisaki โรที่133ส่วน Reijo ไม่ได้ว่ะเพชรนี้ไม่ถึงขาดอีก 2,600 แต่อย่างน้อยตอนสุดท้ายก็ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่เพราะได้ Kisaki มาอีกตัวก็ให้อภัยแล้วกัน ไว้ไปฟาร์มเพชรรอบนอกเอาก็ได้น่าจะเก็บทันอยู่ มั้งก็ไม่มีอะไรละสำหรับเกินมาเกลือ EP นี้เราก็พา Kisaki ไปปิดรายการเฮ้ยเดี๋ยว ลืมดูว่า Kisaki เป็นตัว special นี่หว่าเอามาออกรายการไม่ได้ รอดูแล้วกันว่าผมจะเอาใครมา โอเค เอาน้องอาริสึร่างธรรมดาปิดรายการก่อนละกัน เล่นมาจะเป็นปีเพิ่งได้ตัวมา ก็เลยขอพามาโชว์ตัวหน่อย ก็เป็นไงบ้างครับกับรายการเกิดมาเกลือ EP ที่ 24 นี้ ถ้าคุณชอบที่ได้ผมสมหวังหรือสาบแบบนี้อีก รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Fubukimaru ของผมด้วยนะครับส่วนใครไม่ชอบก็ dislike ได้ว่ากัน แต่อย่า report ก็พอนะ สำหรับเกิดมาเกลือ EP หน้า เราจะมาเปิดกาชาเกมไหน เปิดกาชาตู้อะไร อย่าลืมมารอลุ้นกันจะแข่งนี้นะครับ โอเค ได้เวลา
Throwing flashbang.